เรากำลังไปไหนกันคะพี่โอ๊ต
ขณะนี้เรากำลังจะไปดูปราสาทที่แห่งหนึ่งครับที่สร้างมา 30 ปีแล้วแต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเจ้าของเนี่ย เป็นคนเดียวกับที่เป็นเจ้าของเมืองโบราณนะครับ ชื่อว่าลุงผิน
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับ เขาก็
คุณเล็กวิริยพันธ์นะคะ เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันพีที
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ นั่นแหละไปถึงเขาเรียกว่าปราสาทสัจธรรม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ครับ ทางลงนี่ก็แบบคลาสสิกนะครับ ถ้าอย่างนี้นะเดินเป็น2 ชั่วโมงก็เอาชอบ
อันนี้นะคะเป็นหมวกนะคะ ก่อนเข้าชมเราก็จะต้องรับหมวกก่อนนะคะ หมวกนิรภัยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างในปราสาทเนี่ยยังมีการก่อสร้างอยู่นะคะ อาจจะ มีเศษไม้เศษอะไรตกลงมาทำความอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ต้องใส่หมวกก่อนเข้าชมนะคะ
ใส่ไปเลยแหละ <laughs> ที่นั่งถือ
ได้ค่ะ ปรับได้จาก
คนเขากำลังแกะสลักนะครับ นั่งแกะสลักชิ้นงานอยู่นะครับ สวยงามมาก ได้กลิ่นไม้ไหมหรือได้กลิ่นไม้มาหอมกลิ่นไม้หอมเลย
แต่ด้านหลังจะใช้วิธีการต่อแบบนี้เลย คือนำไม้2ชิ้นมาต่อกัน โดยใช้ตัวหางเหยี่ยวผีเสื้อเป็นตัวยึดนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้จะมีความหนามากกว่าเมื่อสักครู่นะคะ ก็ใช้หางเหยี่ยวเป็นตัวยึดเข้าไปนะคะ สามารถแกะสลักได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ หรือจะอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ยึดลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ ยึดเข้าไปสามารถล็อกได้นั่นเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ปราสาทสัจธรรมนะคะ The Sanctuary of Truth นั่นเองค่ะ
นี่ดูข้างบนดิครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับนี่
ห้องอะไรก็ไม่รู้
เป็นห้องสัจธรรมนิยม For Therapeutic of Chemistry in the History of the Human Civilization นี่ครับดูดิ งานแกะสลักไม้
อันนี้เป็นงานแกะสลัก handmade ทั้งหมดนะคะ แกะสลักมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะ สวยงามมาก
มหัศจรรย์ครับบรรยากาศก็ สุดยอด นี่ครับ ตรงนี้เป็นส่วนระเบียงที่มองออกไปเห็นทะเล ชอบบรรยากาศตรงนี้มาก เพราะว่ามัน เย็นอะ เย็นแล้วรู้สึกว่ามันสงบ ชอบมากเลย
กาลเวลาล่วงเลยผ่านไปแน่นอนค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่รวมถึงบุคคลที่เรารักและเคารพย่อมที่จะแก่ชราภาพลง สิ่งที่เราควรทำก็คือการกลับไปตอบแทนพระคุณท่าน ดูแลท่านเหมือนอย่างที่ท่านนั้นดูแลเราเพราะอย่างที่เราทราบ ก